สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางปวีณาสุวรรณเพชร ตำแหน่งครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนลาซาลโชติรวีนครสวรรค์ค่ะ เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหานักเรียนที่ท่องสูตรพื้นฐานการหาพื้นที่ไม่ได้ คิดคำนวณไม่แม่นยำ และขาดทักษะในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้อย่างปกติ ส่งผลให้การจัดทำวิดีทัศน์ในครั้งนี้อยู่ในรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านระบบซูม เราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักกับพีระมิดนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้จักกับพีระมิดคุณครูอยากจะทราบว่า นักเรียนรู้ไหมว่าพีระมิดคืออะไร
และ อะไรบ้างที่มีลักษณะคล้ายๆกับพีระมิดบ้าง รูบิกรูปพีระมิดค่ะ รูบิกรูปพีระมิดมีอะไรครับ ขนมเทียนครับ ขนมเทียนมีอะไรครับ หลังคาบ้านโอเคครับ อะไรครับ พี่วิว พีระมิดในทะเลทรายโอเคเก่งมากทุกคนนะคะ
สี่รูปนี้ รูปแรกเป็นพีระมิดไหมลูกเด็ก
เป็นค่ะ
เป็นครับ
ๆรูปที่สอง
เป็นค่ะ
เป็นครับ
รูปที่สาม
เป็นครับ
ครับ
ทั้งสี่รูปมีอะไรเหมือนกันบ้าง
มียอดแหลมเหมือนกันครับแล้วก็มี
มียอดแหลมเหมือนกัน
ด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว
สามเหลี่ยม
ด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหน้าจั่วเหมือนกันเลยใช่ไหม ทีนี้เหมือนกันและอะไรทั้งสี่รูปมีอะไรที่ต่างกันบ้าง
ฐานค่ะ
ฐานครับ
ฐานรูปแรกฐานเป็นรูปอะไรครับ
สามเหลี่ยม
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 สามเหลี่ยมรูปที่สองฐานเป็นรูป
สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยม
มาดูรูปแรก รูปแรกนี่มีด้านข้างเป็นสามเหลี่ยม ด้านข้างของรูปแรกมีกี่ด้านข้าง มีกี่ด้าน สามด้าน และฐานก็เป็นสามเหลี่ยม สังเกตดีนะ มีสามด้าน มีด้านข้างสามด้าน และฐานก็เป็นสามเหลี่ยม รูปที่สองด้านข้างมีกี่ด้านลูก มีสี่ด้านค่ะ มีสี่ด้าน และฐานก็เป็นรูปอะไรด้วย สี่เหลี่ยมนะคะ
แสดงว่าพีระมิดทั้ง4ก็จะแตกต่างกันที่ฐานนะคะแล้วก็ด้านข้างหรือจำนวนหน้าก็จะมีจำนวนเท่ากับจำนวนเหลี่ยมของฐานใช่ไหมคะ รูปแรกมีชื่อว่าอะไร
พีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับ
พีระมิดฐานสามเหลี่ยมค่ะ
ถูกต้องรูปตอนนี้นะคะเด็กๆก็
เหลี่ยม
รู้แล้วแหละว่าพีระมิดมีลักษณะอย่างไรก็คือด้านข้างเป็นอะไรนะที่นักเรียนบอกครูอะด้านข้างเป็นรูปอะไรนะคะ
สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมคะมียอดเป็นมุมอะไรเอ่ย เห็นไหม ใช่มียอดเป็นมุมแหลมเหมือนกัน
ฐานเป็นรูปอะไร ใช่สามเหลี่ยมอย่างเดียวไหมลูก เออแสดงว่าฐานเนี่ยจะพูดระบุมันยังไงดี เป็นรูปเลขาคณิต
เป็นวงกลมด้วย เพราะถ้ามันเป็นวงกลมมันจะไม่ใช่พีระมิดแล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าฐานเป็นรูป
เหลี่ยม
เหลี่ยมถูกต้องเบลเบลบอกเลขที่มาเลยให้คะแนน
เลขที่40ค่ะ
เก่งมาก นะกิจกรรมของครูก็คือครูจะให้นักเรียนวาดรูปคลี่ของพีระมิดนะคะ ก่อนอื่นเตรียมกระดาษค่ะ เตรียมหรือยัง เตรียมกระดาษ เตรียมดินสอ ไม้บรรทัดเตรียมหรือยังลูกโชว์หน่อยเร็ว เตรียมกันหรือยังครับ โอเค ไหนพี่ตังเตรียมยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเค ให้เวลา เอาสัก2นาทีพอไหมหรือ3นาที3นาทีนะคะ ในการวาดรูปคลี่ของพีระมิดนะคะลงมือทำได้เลยลูก โอเคค่ะ เด็กๆตอนนี้เด็กๆวาด รูปคลี่พีระมิดเสร็จกันหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วครับ
ไหนลองเอาผลงานของตัวเองมาโชว์หน่อยสิ เป็นยังไงเอ่ย
นี่ครับ
ไหนใครวาดเป็นฐานอะไรกันบ้าง ส่วนใหญ่เป็น ฐานอะไรลูก สี่เหลี่ยมปะ
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมครับ
คำถามต่อไปตอบคำถามครูนะคะ ถ้าครูต้องการอยากจะรู้ว่าพีระมิดที่นักเรียนทำเนี่ย เราสามารถหาพื้นที่ผิวของพีระมิดได้อย่างไร
ครูให้เวลานักเรียนคิด5 นาทีนะคะ โอเคนะ ให้ลองดูจากรูปของตัวเอง
โอเคค่ะนักเรียนหมดเวลาแล้ว ตอนนี้พอจะมีแนวทางในการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดของครูได้หรือยังใครมีไอเดียจะนำเสนอเพื่อนบ้างคะ
หนูค่ะ
เบลว่า
ด้านเป็นรูปสามเหลี่ยมแต่ละด้านค่ะ
ยังไงนะลูกเอาใหม่ดิ
หาพื้นที่ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมของแต่ละด้านค่ะ
หาพื้นที่ ที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมลูก
หาของกี่รูป ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ทุกด้าน หาแล้วยังไงต่อ
แล้วก็หาพื้นที่ฐานที่เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ
ตรงกลางใช่ไหมคะ หาพื้นที่ตรงกลางหาหมดแล้วหาครบห้ารูปแล้วยังไงต่อ
แล้วก็เอามารวมกันค่ะ
เอาพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยนะมาบวกกันใช่ไหมคะโอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยแล้วถูกต้องอันนี้ก็คืออีกหนึ่งแนวคิด
สามเหลี่ยมมันคือด้านข้างใช่ไหมลูก เห็นไหม
ใช่ไหมลูกมันคือด้านข้างเนี่ยมันคือด้านข้างของพีระมิดเพราะฉะนั้น ถ้าครูเอาพื้นที่หมายเลข1บวกหมายเลข2บวกหมายเลข3และบวกหมายเลข4หมายความว่ามันเป็นพื้นที่ผิว แบบไหนใช่ทั้งหมดไหม มันเป็นพื้นที่ผิวที่เป็นยังไงลูก มันอยู่ทำไม
ด้านข้าง
ใช่แล้วน้องเบลถูกต้องเพราะฉะนั้นได้ละถ้าเอา พื้นที่รูป1บวกกับรูป2รูป3และรูป4เขาก็จะเรียกว่าพื้นที่ผิวด้านข้างของพีระมิดโอเคปะจากนั้นรูปที่5รูปที่5เขาเรียกว่าพื้นที่อะไรคะ อะไรนะลูก พื้นที่อะไรนะ ใช่เพราะหนูหาพื้นที่ลูกที่5พื้นที่ลูกที่5เขาก็เรียกว่าพื้นที่ฐานจากนั้นถ้าเอาพื้นที่ผิวข้างไปรวมกับพื้นที่ฐานมันก็จะกลายเป็นอะไรลูก พื้นที่ผิวทั้งหมดของ พีระมิดนั่นเองเก่งมากตบมือรัวๆเลยจ้าเด็กๆคะพื้นที่ด้านข้างของพีระมิดเป็นรูปอะไรคะลูก
สามเหลี่ยมค่ะ
รูปใช่รูปสามเหลี่ยมพื้นที่รูปสามเหลี่ยมสูตรว่าอะไรคะ
เศษ1ส่วน2
เศษ1ส่วน2คูณ สูงแล้วก็คูณฐานใช่แล้วถูกต้องแต่พอมาดูที่พีระมิดเด็กๆมาดูที่รูปพีระมิดนะคะเศษ1ส่วน2คูณสูงเด็กๆดู นี่ สูงของพีระมิดมันมี2สูงคือสูงตรงกับสูงเอียง L ปรากฏว่าด้านข้างพีระมิดเขามันคือสูงอะไร
สูงเอียงค่ะ
สูงเอียง L เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องมาแทนตรงนี้ว่ามันคือสูงเอียง L ใช่ไหมคะแล้วก็คูณส่วนที่เป็นอะไรตรงเนี้ยเรียกว่าอะไร ฐาน ถ้าเราคิดแค่นี้แปลว่านักเรียนกำลังหาพื้นที่ด้านข้างกี่ลูก
ลูกเดียว
ใช่ลูกเดียวแต่นักเรียนมีลูกเดียวหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ตอนนี้หนูมีกี่หน้า
สี่หน้า
เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องคูณด้วยจำนวนของ หน้ามันแปลว่าข้อนี้คูณด้วยเลขอะไร ถ้าเป็นฐานสามเหลี่ยมคูณด้วยเลข
สี่
3สิลูกถ้าห้าเหลี่ยมล่ะ ใช่แสดงว่าเราต้องคูณด้วยจำนวนอะไรคะ ถูกต้องจำนวนหน้า นั่นเองเพราะนั้นพื้นที่ผิวข้างก็มีสูตรว่าเศษ1ส่วน2คูณสูงเอียง L คูณฐานและคูณด้วยจำนวนหน้าพื้นที่ฐานละลูก พื้นที่ฐานระบุได้ไหม พีระมิดอะมีฐานตายตัวไหม
ไม่
ข้อนี้อย่างข้อนี้ฐานเป็นรูปอะไร
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
มันก็จะใช้สูตรอะไรถ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะ
ด้านคูณด้าน
ด้านคูณด้านถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าล่ะ
กว้างคูณยาว
กว้างคูณยาวเพราะฉะนั้นพื้นที่ฐานมีสูตรตายตัวไหมถ้าไม่ตายตัวเราก็บอกว่าเราจะต้องใช้อะไรใช้สูตรตาม
ชนิดของฐาน
ใช่แล้วชนิด ของฐานโอเค มาฝึกทำข้อนี้กัน ข้อนี้โจทย์ถามว่าอะไรน้องลองดูซิทำได้ไหมโจทย์บอกว่าพีระมิดฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ6สูงเอียง5เมตรนะคะสูงตรง4เมตรต้องหาพื้นที่ผิว
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเด็กๆต้องบอกครูก่อนว่าพื้นที่ผิวสูตรอะไรคะ
พื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง
ถูกต้องพื้นที่ฐาน บวก พื้นที่ผิวข้าง
ฐานเป็นรูปอะไรคะเนี่ย
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
นี่นะสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช้สูตรอะไรคะ
ด้านคูณด้าน
ด้านคูณด้าน บวกกับพื้นที่ผิวข้างสูตรอะไร
เศษ คูณ สูงเอียง L คูณ คูณฐานค ณ จำนวนหน้า
โอเคนะคะ หลังจากที่เราไปเล่นเกมคาฮูทมาแล้วนะคะ เราก็จะรู้แล้วแหละว่าใครมีความรู้พื้นฐานมากน้อยแค่ไหน เอาความรู้นั้นนะคะ มาใช้ในการ ทำการบ้านของเรานะคะ วันนี้เราก็มีการบ้านให้1ข้อนะ วิธีการส่งก็คือถ่ายรูป นะคะ มาในสร้างอัลบั้มส่วนตัวส่งมาที่คุณครูนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวให้คะแนนกันไปนะคะ
นะวันนี้ก็มีอะไรจะถามไหมเอ่ยสรุปนะคะ วันนี้ที่เราเรียนมาทั้งหมด ก็คือเรามาทำความรู้จักกับพีระมิดนะคะ ให้มากขึ้นว่าพีระมิดคืออะไร ก็ได้รู้ส่วนประกอบของพีระมิดนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่าพีระมิดมีชื่อเรียกตามชนิดของฐาน แล้วก็การหาพื้นที่ผิวสร้างองค์ความรู้ตัวเองโดยการที่มาทำรูปคลี่กันนะคะ แล้วก็มาหาว่าพื้นที่ผิวสามารถหาได้กี่แบบกี่วิธีนะคะ จนได้สูตรกลับมาคือพื้นที่ผิวของพีระมิดคือพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างนะคะ แล้วก็พื้นที่ฐานก็ใช้สูตรตามชนิดของอะไรลูก ใช่พื้นที่ผิวข้างก็มีสูตรว่าเศษ
ส่วนสอง
คูณ
เรียงแนวคูณฐานคูณจำนวนหน้า
ฐานและคูณจำนวนหน้า เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องไปทบทวนสูตรการหาพื้นที่ ตังเตเรขาคณิต แบ่งนักเรียนออกเป็น2กลุ่ม โดยแบ่งตามเลขที่คู่คี่ นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนเป่ายิงฉุบ ผู้ชนะจะได้โยนเบี้ยก่อน โยนเบี้ยของตนเองในช่องที่ใกล้ที่สุด จากนั้นกระโดดขาเดียวไปในช่องที่มีเบี้ยและหยิบเบี้ยขึ้นมาถือ กระโดดขาเดียวไปตามช่องจนถึงหัวกะโหลกจึงยืนสองขา หันหลังและนำเบี้ยที่ตนถือมาโยนในแผ่นตังเต เบี้ยตกในช่องใดให้บอกรูปเรขาคณิตนั้น พร้อมบอกสูตรการหาพื้นที่ ตอบผิดถือว่าตาย ตอบถูกได้บ้านหนึ่งหลังและได้1คะแนน ให้สมาชิกภายในทีมช่วยกันหาพื้นที่ ถ้าตอบถูกบวกเพิ่ม2คะแนน สลับกันเล่นจนครบทุกคนทั้ง2ทีม จากนั้นนับคะแนนและบ้าน ทีมใดมากสุดชนะ เกม 49 ความหมายของบัตรเกมแต่ละใบ ซึ่งมีสัญลักษณ์พิเศษอยู่ 3 ตัวคือ ผ่าน ชี้ตัว และวนกลับ ใช้ผู้เล่น 3-5 คน แต่ละคนได้บัตรเกมคนละ 3 ใบ โอน้อยออกว่าใครจะได้เล่นก่อน หยิบบัตรเกมจากกองกลางเพื่อเริ่มต้นเกม โดยมีกติกาว่าถ้าหยิบได้บัตรสัญลักษณ์ดังกล่าว ให้แปลว่า 10 จากนั้นบวกลบคูณหารเลขในมือกับบัตรที่อยู่ตรงกลาง โดยแต้มต้องอยู่ระหว่าง 1 ถึง 49 เมื่อทิ้งไพ่ผู้เล่นจะต้องหยิบบัตรเกมที่อยู่กองกลางมาเสมอ ในมือผู้เล่นต้องมีบัตรเกมครบ 3 ใบ คิดเลขผิดหรือลงบัตรไม่ได้ถือว่าแพ้ บูรณาการสเต็มศึกษา ระบุปัญหา สร้างสถานการณ์ให้นักเรียนเป็นวิศวกรหรือสถาปนิก ออกแบบพีระมิดให้สูงใหญ่ คงทนสวยงาม จากแผ่นกระดาษที่ครูให้ รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง หาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ มือถือ ป้ายนิเทศ ถึงการพับกระดาษเป็นรูปพีระมิด ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ช่วยกันคิดวางแผนจากอุปกรณ์ที่ครูกำหนดให้ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา นำพีระมิดของแต่ละคนมาต่อกัน ทดสอบ ประเมิน และแก้ไข เมื่อประกอบพีระมิดเสร็จ นำพีระมิดวางบนโต๊ะที่ครูกำหนด พิจารณาความแข็งแรง นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาของตัวเอง ผลจากการใช้นวัตกรรม กิจกรรมเสริมการเรียนการสอน ตังเตเรขาคณิตพิชิตเกม 49 บูรณาการสเต็มศึกษา พบว่า นักเรียนสามารถท่องสูตรพื้นฐานการหาพื้นที่ได้จากการเล่นกิจกรรม ตังเตเรขาคณิต และสามารถคิดคำนวณได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ผ่านเกม 49 นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาผ่านการเรียนการสอนบูรณาการสเต็มศึกษา กระตุ้นให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนในทศวรรษที่ 21 ค่ะ